ก่อนเข้าวงการ พี เอส และหลังเข้าวงการ พี เอส มาสักพัก ซาวีดัดสวัสดีค่ะเราพบกับซอลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซอลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะมาวันนี้เราจะมาเล่นเกม Graffiti Rush นั่นเองนะทุกคนนะในค่าย PG นั่นเองนะหรือว่า Graffiti ด่วนนะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดในค่าย PG นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นเกม Graffiti จ๋าๆเพลงก็คือมันมากเลยนะนี่ซอก็เล่นไปสักพักนึงแล้วนะก็เราจะมาซื้อ free spin โบนัสกันนั่นเองนะคะให้เขาหมุนกันไปสิกับ bet เดิมพันที่เราลงไปห้าสิบบาทเท่านั้นนะทุกคนลองมาดูที่ว่าอัตราการคูณนะว่าจะจ่ายหนักจ่ายเต็มกันไหมนะจะแตกสักกี่ไม้กันนะคะสำหรับวันนี้นะซึ่งในเกมนี้เขาก็มาเป็นแบบสล็อตสี่วงล้อนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งก็มีโอกาสที่จะแตกรางวัลได้ถึง ห้าพัน เท่านั่นเองนะคะสำหรับเกม Graffiti Rush นะก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับค่ายเกม PG นะคะโอ้โหรับรางวัลเมกะไปที่ สองพัน บาทกันไปเลยทีเดียวนะคะเนี่ย
I am Bear Bear. One more shot. Go, go, go!
โอ้โหแตกกันอย่างสวยงามเลยนะคะเวลาซื้อฟีเจอร์ตัวคูณนะก็ออกมาซึ่งอัตราการคูณของเขาก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนั่นเองนะในเกมนี้นะคะทุกคนนะก็ลองมาลุ้นกันนะว่าจะแตกอีกเท่าไหร่นะคะโอ้โหซื้อฟีเจอร์หมุน free spin ไปนี่คือหมดไวมากมีอัตราการจ่ายก็โอ้มีการหมุนฟรีบวกไปที่สามครั้งเลยนะตอนนี้รางวัลสะสมของสอก็อยู่ที่ สองพันสี่ สองพันห้าร้อย แล้วนะทุกคนนะวันนี้ก็ทุนแบบไม่ได้เยอะมากนะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะก็ลองมาลุ้นกันว่ามันจะแตกไหมสำหรับค่ายเกม PG นะคะซึ่งก็เป็นเกมใหม่ในค่ายนี้นะ Graffiti Rush นะคะลองไปหาเล่นกันได้นะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นตามนะทุกคนนะลองดูเป็นแบบเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะสำหรับเกมนี้นะนี่โอ้โหจ่ายมาเท่าไหร่เนี่ยสามร้อย free spin รอบสุดท้ายนะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องมาลุ้นกันนี่อัตราการคูณด้วยนะคะแบบคูณแปดโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบเกลือไปแล้วเนี่ยอือหือไปรอบนี้หมุนสิบสามการหมุนฟรีได้รวมรางวัลรวม สามพันสามร้อย นะทุกคนนะรับเงินรางวัลกันไปเลยจบนี่มาเดี๋ยวเรามาต่อกันสิว่าลองมาเลื่อน bet เดิมพันจากห้าสิบเป็นหกสิบดูไหมเผื่อว่าเงินรางวัลมันจะเพิ่มขึ้นบ้างนะในอัตราการจ่ายในตัวคูณที่มันแตกกันเพิ่มขึ้นไหมนะก็อัตราการจ่ายของเขาในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายนะทุกคนนะมาเริ่มกันไปเลยสิรออะไรล่ะจ๊ะนี่ไปหมุนกันไปเลยจ้ะหกสิบบาทกับการซื้อหมุนจ่ายโบนัสนั่นเองนะทุกคนนะซื้อ free spin กันนะมาโอ้โหมาไหมเนี่ยอีก แตกไหมแตกไหมมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เหมือนเป็นรูปสัญลักษณ์ตัว S ดอลลาร์นั่นเองนะทุกคนนะตัวนี้ก็เวลาออกมาทั้งหมดก็จะมีอัตราการจ่ายที่สูงมากเลยสำหรับเกมนี้นะ จ่ายไปเท่าไหร่หกร้อยอัตราการคูณสูงสุดในเกมก็หนึ่งร้อยเท่านะ เรามาลุ้นซิว่าซอสจะมีโอกาสได้ตรงนั้นกับเขาไหมนะคะสำหรับเกมนี้นะก็เพิ่งจะเคยเล่นเหมือนกันนะคะสำหรับเกม Graffiti Rush หรือว่า Graffiti ด่วน มาโอ้โหเพลงมันมาก ก็ไม่เข้าใจเลย รอบนี้คือทำเพลงมามันสุดๆมันจะแบบ เงินรางวัลก็อยากได้เพลงก็มันเข้าไปอีกนะ คูณสองไปเลยอัตราการคูณเท่าไหร่รอบนี้ คูณสามนะทุกคนนะฟีเจอร์ตัวคูณก็อยู่ที่คูณสามนั่นเองโอ้โหปั๊บปั๊บเขาให้ นี่ไงเป็นไงล่ะหมุน free spin รอบสุดท้าย เอ้ยยังไงกันตอนนี้ได้ที่พันหกนะทุกคนนะกับ bet เดิมพันที่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะลองมาดูซิว่ามันจะได้กันสัก
I am Bear Bear. One more shot.
ก็รับเงินรางวัลกันเน้นๆเลยนะคะเงินรางวัลรวมสะสมของเราในรอบนี้ก็อยู่ที่ สองพันยี่สิบแปด บาทนะคะเดี๋ยวยังไงซอขอตัวไปเล่นเกมนี้ต่อก่อนละกันแล้วเจอกันคลิป